เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มึงเสียบ ว่าจะเป็นมันไปเตะบอลเอาโดดเว้ย
เป็น เป็นหลายอย่างครับ
โอ้สุยางตัวนี้ไหม
ลอง
เอาขึ้นมาเอิกเอาขึ้นมาเอิกอึบอึบอึบ
ยังเย็กสิเตะบอลต่อเป็นบอล
ครับ
โอ้มาตาน
เตรียมพร้อม
อุ้ย
สวัสดีครับวุฒิกาฬสินธุ์ครับ
สวัสดีครับผมยังต่อครับ นะ สวัสดีครับผมเชฟเป็นบักขามเปียกครับ วันนี้สิเสนอเมนูไก่ครับ ไก่อบปี๊บครับ ถ้าสมัยไก่อบปี๊บกันนะครับ เมนูใหม่
ขั้นตอนแรก
โอ้ยสุดยอด
ไปบ่เปลี่ย
พากันเห็นยังช่วยอยู่นี่
น
ฮะ
ว่าสิบ่เว้าได้นี่
พากันเห็นยัง
ดีเฮ็ดไก่เอาปีบครับ
แต่ว่าเปรียบบ่
แม่น
ใส่ไก่เบิ่งกันนะ
แม่น
โอ้ไก่ขึ้นแน่นอนแต่ว่า มาในเมนูไก่อบเปียบ
ครับผม
จากเชฟ
เชฟแดนมะขามเปียกส่วนนี้คือเชฟ ต๊อกต๊อก อันนี้
ชิปวุฒิกาฬสินธุ์
เดี๋ยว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  นี่มึงเสียบ ว่าจะเป็นมันไปเตะบอลเอาโดดเว้ย
เป็น เป็นหลายอย่างครับ
โอ้สุยางตัวนี้ไหม
ร้องเพลง
เออ
เล่นกีฬา
เอามาหากิน
ก็เฮ็ดกับข้าวแล้วก็ทำมาหากิน
แต่ว่าสุดเสียบมัน
นี่หนึ่ง
ไปหาปลาขวัญมาบ่อยังนี่
มันแต่สอนจุดมันเปล่า
มันบางทีก็สำนักให้เย็ด
โอ้ยสำนีสำนักอะไรสินธรรม
เออ
ออกจากป่ามาหัน
ออกจากป่า
เออ
เพิ่นมาเฮ็ดอันไก่
เนี่ยแต่คนอื่นมาโอ้ยฟ้าฟ้าฟ้าว่าหั่น
เออ
เจะจำศีลอยู่เฮ็ดหยังอยู่ก็มาเฮ็ด
อ่ะลงมือ
เฮ็ดอาหาร
บอกหลายใหญ่ห่างครับพี่น้องครับฮะ เบิ่งกันนะ
ขั้นตอนแรกนะครับเคียง เคียงเราก็จะมีนะ
นี่ ไปลุยไปทำไปเลย
จัดไป
ตาม
น้อง ปรุงมีอะไรบ้างครับพ่ออยู่
ก็จะมีกระเทียม
กระเทียม
ตะไคร้
ตะไคร้ที่ไทยเราอยู่ไหน
พริกไทย เอาบ่ได้มาละ
เจ้าไปใส่
เอาว่างว่างอยู่โต๊ะนี่
ไม่เห็น
ฮะ
อันนี้ไก่อบปิ๊บนะครับสูตรสมุนไพร
อันแรกต้องตำกระเทียมก่อน
กระเทียมเป็นว่าครับ
ครับ
เทียม
แล้วก็ ตะไคร้
ตะไคร้ต้อง
นั่น
สักก่อนนะครับ
อากาศหนาวนะครับ
ลมวีวีครับขออภัยนะครับลมแรงมากอาจจะวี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 ใส่หูนิดหน่อย
ออกกำลังกายไปนั่น
โอ้ว่ามันเตะบอลไทยได้ปะ
ผมเป็นนักฟุตบอลเก่า
กูเลยเขาท่าไปกู เขาท่าเขาท่าเขาท่า ตอนนี้กำลังปรุงเครื่องอยู่นะ แล้วรอปรุงเครื่องเสร็จนะแล้วเราก็จะมาอีกนะ
ปรุงเครื่องประมาณ
ชั่วโมง
สองสามชั่วโมง
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
พริกไทยไทยเม็ดนะครับ
ใส่เม็ดแล้วก็พริกสด เอาไปยังหมดแล้ว
ทำเจียวครับ
โอ้เน่าเห็ดเจียวครับ
มะนาว
ไก่ครับ
น้ำพริก
นะเดี๋ยวทำแบบก่อนเนาะ นี่ก็จะออกกำลังกายพร้อม
โอ้
ตามพร้อม ออกกำลังกายขาพร้อม
ต้อง
แน่นอนแต่ว่า
คือว่า
ต้องต้องต้อง
เดี๋ยวได้เตะบอล
เดี๋ยวเตะบอลเนาะโอเคซ้อมไว้ซ้อมไว้ เราต้องปรุงเราหลากหลายเนาะ นี่แนวจวดหรือเปล่าหรืออะไร
ไม่ไม่ครับ
แนวจวดกดเจียวเราหรือเปล่าเนี่ย
เครื่องปรุงบ่คั่ว หวดเดียว
ใบมะกรูดนะครับอย่าให้ขาดนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ มะกรูด เครื่องนะครับอ่าดับกลิ่นคาวนะครับ
ผมตำเก่งพระเอก
ตะไคร้ ใบมะกรูด นะครับกระเทียม
ผมตำ ผมตำเก่ง
พริกไทย
พระเอก
แล้วก็ข่านี่ต้องใส่นิดนึงนะครับมันเป็นสูตรของ เชฟแดนมะขามเปียกนะครับอ่า อ่า สามารถเอาไปทำกับข้าวสู่ลูกสู่เมียกินได้นะครับหรือว่าจะทำกับแกล้มก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรเฉพาะนะครับ ขี้เหล้าเท่านั้นนะครับที่เข้าใจนะแล้วก็ทำเป็นนะครับ ไก่ก็จะเป็นไก่นะครับไม่ใช่ซื้อนะครับถ้าแถวบ้านเขาเลี้ยงไว้นะฮะเราก็รักนะฮะหรือว่า อันนี้ไก่ รอดเรื่องมันตาย มันหมุนหัว
ผมพริก
หลังจากที่เราตำเครื่องเคียงโอ้
เรียบร้อยป่ะเนี่ย
ครับผมอันนี้เป็น
ซ้ำเดียวป่ะ
ครับผม นี่ก็เป็นเครื่องอ่า สมุนไพรนะครับที่เราจะเอา มาผสม
เอา
ใส่ไก่นะครับ
ใส่ไปกันนะ
ใส่ลงไป
ตืดโอ้ เราใส่ข้างๆนี้ใช่ไหมเราไม่ใส่ตัวมันใช่ไหม
ใส่ครับ <laughs> เราใส่เตรียมตัวเลยครับแต่ตอนนี้เราก็เตรียมนะครับเพื่อจะหมักทำการหมักนะครับ
โอ้เดี๋ยว ยังเย็กดิกัน <laughs> ม่วมคักม่วมเนี่ย
ผม
มันหนาว
คือแต่ก่อนผมเป็นนักนักฟุตบอลครับ
นักวันบ่
ครับ
โอ้หากินก็เก่ง
ครับผม
นักกีฬาก็เป็น
ครับ
อันนี้อันนี้เป็นยังไงเนี่ย
ย่างครับ
อันนี้ ผมบ่เป็นหยังเป็นแต่พระฤาษี
ไอ้กี่เรา
เป็นขี้เรา เออ กินแล้วก็เมา
นะฮะ
ฟ้อน
เกลือนะครับนะเกลือเราขาดไม่ได้ครับเกลือใส่ลงไปนะครับ
โอ้ย
นะอันนี้เป็นสูตรอ่าของเชฟเองนะครับ
มันก็ตะเข้มเสีย
คนอื่นนะอยาก ทำแบบไหนก็ นะครับตัวนี้ก็จะเป็น
ผงนัว
ผงนัว ชูรสบ้านเรานั่นแหละ
ใส่หมดเลยไหมครับ
ใส่ไปไม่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 
ไม่
อืม
นะครับก็จะมี
อะไรครับเนี่ย
ซีอิ๊วครับ
ซีอิ๊วหวานนะครับ
ครับผม ใส่ลงไปเลยครับ
ไหนต๊อกชิมดิหวานจริงไหม
วาย
เดี๋ยว
อ่าแล้วก็ใส่
นี่คืออะไรครับ
อีกซีอิ๊วเหมือนกันครับอีกสูตรหนึ่งครับ
ซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำครับใส่ลงไปนะครับ
ให้
เพิ่มสีสันให้กับตัวไก่
ครับผม
ให้มันดำ
จากนั้นละ
ให้มันดำอืม
เราก็อ่ะดูใกล้ๆครับนี่ คลุกเคล้านะครับ
โอ้สีงามนะครับสีงาม
อืม
เอายัดเข้าไป
คลุกเคล้ายัดเข้าดากเข้าก้นมันเลยครับ เครื่องมันก็จะผสมอยู่ตรงนี้แหละ
พระเอกทำเก่งเนาะ
มันไม่ ครับผมผมเป็นทุกอย่างครับผมมือหนึ่งเหมือนกับวุฒิกาฬสินธุ์นั่นแหละครับ
อืม
ผมก็ทำกับข้าวเป็นนะครับ แต่ร้องเพลงไม่เก่งเหมือนวุฒิกาฬสินธุ์ครับแตกต่างคนเรามีข้อแตกต่างกัน หลายอย่าง หลังจากนั้นนะครับตะแกรงตะแกรงเราอยู่ไหน
คืออะไรครับ เอา
คุณต๊อกครับ
ตะเกียงตั้งไฟ
ตะแกรงนะครับ
ตั้งไฟเลย
โอ้โห
เสียบโอ้
โอ้
ออกกำลังกายกันชึบปั๊บปึ๊บปั๊บนี่
นี่ เครื่องเราก็ใส่เข้าไปนะครับให้เต็มนะครับ
เอาเอาน้ำเอาน้ำลงเอาน้ำลง
อ่าจากนั้นอ่าคุณวุฒิกาฬสินธุ์เตรียมทางเลยครับ
ขวดตั้งครับ
ส่วนทางนี้นะครับก็เดี๋ยวอย่าพึ่งครับผมต้องเอาไก่ใส่ก่อนครับอย่า
เดี๋ยวพึ่งเนี่ย อ๋อกาจกรนะกาจกรโอ้
อ่าวางวางวางให้ผมหน่อยโอ้คือปิดแท้
คือฟีดแต่ว่า
วางตรงนี้ครับ
โอ้สับขาตัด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 เลยวะกองนากู
ปั๊บอืม
อันซ่อน อันซ่อนแต่ทุ่งเถาแดงเกือบเขียวอย่างนั้นอย่างนี้
หัวหน้าทอกอยาบังเฟรม
เออ
จากนั้นก็
สับขาด้วยสับขาหลอกด้วย
ทำการ ยกนะครับ
สับขาหลอกตัดตัดตัดนี่ โอ้สับขาไปแล้วครับ ตั้งลงไปอืมนี่
เจ้าปิดกู
<laughs> วอมตัวแล้ว
หลังจากนั้นนะครับ
อากาศหนาว
ปีบนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับทำการง่วมหัวงุ้ม
ผมให้ดีนะครับ
เดี๋ยว
เออเด้ยเสียบให้ไหนรอ
รอประมาณสามสิบนาที
ได้กินแน่นอน
ได้กินแน่นอนแต่ตอนนี้เราทำน้ำจิ้มรอเลยครับ
อ่ะ จัดไปครับ
กันขอลาอนุญาตล้างมือก่อน ตัดก่อนตัดก่อน
น้ำไปเย็น
เตรียมน้ำจิ้มรอ ใส่เลย มาเผ็ดบ่
เดี๋ยว
พอดีใส่เลย
เดี๋ยวผมจะรอชิมนะ
หลังจากที่ตำพริกเสร็จนะครับ ขาดไม่ได้คือน้ำตาล ไปไป หนักแล้วคุณ
แล้วเราว่าน้ำจิ้มโอ้ฟิตขนาดขาขาตับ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 เลย
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอ้ยมันกันนะมาตายเป็นยังไง
อืม
สีสวย
อืม
แต่ว่า
เดี๋ยว เอาเกลือเกลือลงหน่อยหนึ่งครับ
อืมเพิ่มรสชาติเนาะ
อืม
โอ้เสียบหัว
เกลือนิดนึง
<laughs>
เฮ็ดแต่เกลือกับบ่แห้ง
เดี๋ยว ไก่สุกถ่ายรูปหมูเลยนะ <laughs> ไม่โจ้ถ่ายรูปหมูให้นะเวลาเสร็จนะ
ยอดมากเลย
โอ้ผู้หมักแต่ว่าเสียบแต่ละคนนี่เอกลักษณ์ของตัวเลยนะครับ สมมตินี่ก็เป็นนักเตะเสื้อดิมยี่นะครับเอกลักษณ์เฉพาะตัว
อันนี้ก็เพิ่งเลิกเรียนครับ
อันนี้
นักฟุตบอลเก่า
ผอครับเพิ่งเลิกเรียนมาก็
อันนี้เชฟผอก็มาจากหาปลาคอนนะครับมอเตอร์ไซค์เกือบบูธ อันนี้ก็เขาเขาจะเรียก เรียกขัดวัดเมื่อ อืมเขาก็ลงจากกุฏิได้ครับครับฤาษีไรสินถ้ำครับ ตรงเหนือไม่เห็นยัง ที่แตกแต่เรา
ปลาขวัญเฮาเสียว่าแม่นเพิ่นนี่ว่าเอาไปวะ
เดี๋ยว โอ้ย
น้ำจิ้มไก่นะครับ
สีสวยสด
สูตร
สุดเด็ดสุดเด็ด
เชฟแห่งแดนบักขามเปียกนะ
โอ้สีสันสวย
นี่ นี่
อากาศหนาวๆแจ่ว แซ่บๆ เข้ากับอากาศ
โอ้น้ำลายไหลล่ะ น้ำลายไหลได้ไหม
ผงนัวเข้าไปใส่ผงนัว แม่นผู้ใดคือโผดคือโผด
สับขา
หลังจากที่เรารออยู่นะครับเราก็มาเต้นฮูลาฮูปแล้วฮูลาฮูปลงหุ่นแต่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 
เปลี่ยนที่ไหนครับเปลี่ยนที่ไหน
ภาคภาคภาคกันเนี่ย
ขาไฟทางมันเอา
อ่าแต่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 
ไปนะฟังกายกัน เออ
เอาฮูลาฮูป
มุดจับขามุดจับขา
คนละอันคนละอันโอ้ฮูลาฮูปเจ้าตำใครไหม
จับขา
นี่
มุดจับขา
ไปแล้วไปแล้ว
อีก
ไปแล้วขึ้นมาเลยเอิร์กขึ้นมาเลยเอิร์กอ้าวขึ้นมาคอ
อีกยังครับ จับขา
เนี่ยฮูลาฮูปขึ้นมาคอขึ้นแขนครับขึ้นแขนเออขึ้นแขนฮูลาฮูปขึ้นแขนโอ้ยฮูลาฮูปจังไหนเรียนเว้ยขึ้นแขนอ้าวมือเดียวครับมือเดียวอ้าว มือเดียวเป็นไหนเป็นไหนเอาลงเอาลงมาคอเอาลงมาคอนี่ขึ้นไหนมาคอเดียว อยู่ไหนเอิร์กอยู่ไหนเอิร์กมานี่ อยู่ไหนเอิร์กอยู่ไหนเอิร์กฮูลาฮูปอยู่ไหนเอิร์กเอาเอาลงมาเอวเนี่ยลงมาหัวคอเนี่ยเนี่ยเนี่ยลงมาหัวคอ เนี่ยเนี่ยเตี้ยเตี้ยเตี้ย เออใต้ขวาได้
ว่าจะได้มาโอ้โห
ใต้ขวาได้เอา
โอ้สับตันเลยวะ
เอา เอาขึ้นมาเอิร์กเอาขึ้นมาเอิร์กอึบอึบอึบอยู่ข้อมาเนี่ยอยู่ข้อ ป๋าซัดกันมาวันนี้ ไปแล้วไปแล้วเอาละ
เฮ็ดตั้งแต่บ่ายโมง พี่น้องจนคำมับเลย สิทุ่มหนึ่งแล้วว่าท่านได้กินอยู่เชฟแม่งเลย ว่าแล้วมันบ่คือเชฟพอดูโอ้กดเรากดเบียร์ใหญ่ เทียบอยู่ ไปธุระข้าวเดียวกลับมาเนี่ยเป็นสีเหมือนกันนะ เสียบก็เสียเบิดเลือดแตะเกียวพี่น้อง นั่นกูว่าแล้ว นี่มึงนี่บักนี่ มึงบักนี่ก้อนสัน นี่มันก็เลยต้องหัวบาดนี่ เสียนักบอลนักเตะเจียวลิ้นยี่เราเลยจังหวะพี่น้อง โอ้ย ว่าแล้วจวดเมียเนี่ยเลยวะไม่เบิดล่ะ โอ้ยปลุกกัน เตือนเตือนเตือนโอ้ยไก่ใหม่เบิดล่ะ เตือนมาโอ้นักเตะซีดมีกูนี่ บางนี้มันไหนล่ะบางนี้บางนี้สีไง ว่าแล้ว ที่แตกขนาดก็ที่เราเลย ลกลกลก แต่ละคนนี่ บวงสุดมันหนูบอลบ่คือครับมันมันนี่เขาสักขาบาดนี่
โอ้ย ก็ต้องนอนแซ่บ
เอาขาเขาเต้นครับพี่น้องครับเจ้าหัวออกเต้นครับ ว่าตายกับข้างเหลืองหนึ่งเรื่องขึ้นหนาวปันนี่
โอ้ย เออ
ลกลกลกเสียบ มาขาเปียก โอ้ยเอาขาเขาเต้นหัวออกมามันนึกเอาหัวเขาเอาขาออกมันบ่คือครับ ไปเร็วกันไม่ไปเปิด มันใหม่บ่เราบ่ไกลน่ะนะ
เออเออมึงมึงไม่ไอ้
ลูกแม่ลูกแม่มามาเด้อเด้อ
มึงเนี่ย
โอ้ย กินเรามันให้หนูเว้ย กินบ่ถามหมู
โอ้
เปิดเบิ่งกันนะเปิดเบิ่งกันนะ
เปิดเปิดแน่วัด
เฮ็ดสบายมองมัน โอ้นี่ซับขาได้อยู่เว้ย
ซ้อมหนัก
สอบ <laughs> สอบข้อวะ
มาซ้อมกีฬาครับ คือว่า ไปซ้อมเล่น
สอบแดนมาเมื่อยก็เลยไปนอนไม่ได้กินเหล้าตัว โอ้
เปิดเปิดไอ้วุฒิเอาผ้าห้องอู้
นักกีฬา เอาพาพาพามาจับมันมาได้สิ
ขาสองพื้นอ่ะ ต้องใส่สอง
กินมันก็ชี้ใหม่ๆวะเงินใหม่บ่หรอวะ มา
ค่อยๆได้ค่อยๆ
ไปขึ้นค่อยขึ้น
ยงตรง
มันคือขับแต่
เนี่ยเนี่ยยุกยังยุกยัง
ตรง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 
ยังยกเอียงตรงตรง
ตรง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 
ตรงตรงตรงโอ้ยกินมาแล้ว
มันลมขวดลมหรอ
มานี่มานี่ผมตรงเองตรงเองบ่ได้เจ้าบ่ตรงแล้ว
ซัก บ่ได้ บ่ตรงแล้วไปเบิดอ่ะ ขวดสะของอีกข้างนอก
เฮ้ยใจ
เอียง
ชุกอยู่บน ชุกก็กินละ มันก็จะเฮ็ดไรหึงบ่นี่ ว่าไปซื้อตลาดมากินน่ะก็เหลียวแล้วกูวาน
ลงข้าวอ่ะ
โอ้ น่า
เรียบร้อยป่ะ
มายักแล้วน้ำบกแล้วเอามากันนะ เอา
คือน้ำปลาเค็งเข้าไป
กาแฟไฟนี่พานึง เฮ็ดจังไดเฮ็ดจังได
ยกยกไก่ไก่ออกก่อน
หืม
หุบไก่เลย
โอ้ไหวบ่เนาะ
จึ๊บ
เอาเอาถ้วยมาถ้วยจาน
โอ้
ลงลงลงข้าวไงโอ้ขอโทษนะ อยู่ถาดอู้
เจ็บครับโอ้ เอาลงมันจะบก
อู้เสียบเดี๋ยว
โอ้ไก่กับไก่หยาบพี่น้องเลย เฮ็ดแต่บ่ายโมงหมดเกือบสองทุ่มกักเลย
ลงข้าวลงข้าวลงข้าว
เอามาเบิ่งกันเบิ่งกันนะ มาแล้วแจ้งมาเลยวะ เรามาดูกันนะครับ เสียบเป็นมะขามเปียกมันสุกอยู่บ่ มึงปีนเข้ากัน นี่
มีว่าไอ้มีเนาะ
มีเบิ่งมีเบิ่ง มามุมกูหรอกนี่เห็นยังกะไร มึงสุดเชฟแต่ละคนนะ
มัน ไอ้ตอกเอาหยังให้กินวะเนี่ยเป็น หวานหวานหนึ่งเลย
กาแฟไฟ กาแฟไฟบ่ โอ้เนี่ยนี่ต้องอึบเนี่ยไก่อย่างนี้
โอ้สุกอยู่สุกอยู่
มันทันมันทันมันทันเศร้าชอบอยู่บ่บอลนี่ไหม
ครับ ที่ต้องร่างกายต้อง
นะดึงคนละครั้ง
ตลอด
ว่างฉีดได้บ่ โอ้
โอ้สุกอยู่สุกอยู่ไก่มันเหนียว สีเลยดึงสีเลยนะ
อย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
โอ้จะไป
จัดไปหนึ่งโบกี้
มันสุกอยู่เลยพี่น้อง เสียนเป็นไก่เหนียวเนาะ อืมมันถึง
ราคาหนาที่อยู่
สุกอยู่สุกอยู่
แต่เพื่อนรับน้อยนึง
เดี๋ยวมันเหนียว
ไอ้ตอกเอาน้ำยังหรอให้กิน
พระฤาษีองค์ใหม่มาบ่ได้
เอาไปฟักเอาไปฟัก
เมียเพิ่นอยู่กรรม
สุกอยู่ครับไก่มันไก่เหนียว
ฤาษีองค์เก่าเพิ่นมาบ่ได้
ลองชิมน้ำจิ้มมันกันนะ
เนี่ยเพิ่นอยู่กรรม ก็เลยส่งฤาษีองค์ใหม่มาแทน
อืม
เป็นยังไงวะ
โอ้หนังกิน
สีขี้หูขี้ตากินซื่อเนี่ยเนาะ
เอาเข้าไป ดึก
เออใช่ไหมครับ
ตอนใหญ่บ่ได้อยากอายผู้สาว
โอ้ย
รับด่วนว่ามังหันไหม
ยังแดงอยู่
ลงมาโดนแล้วเป็นคำเนาะ เฮ็ดเป็นแนวเวียนของมันเนาะ
ยังแดง
ก็โดนประสาทอะไรอยู่
เดี๋ยวเลย
ต้องต้องต้องต้มมันไก่บ้านเนาะ
อืม
อันนี้ไก่ไข่ไก่ชีพี่ไก่เหนียว ก็นุ่นป่นพี่น้อง น่าเสียบ
เนี่ยจอดไหมมึง
เราขอไหมเนาะ สุดยอด สุดยอดมีปลาเอา
ปัดโอ้ สำนักไรสงมานี่คือเหนียวแท้ มันสิแทงบ่เข้าตัวนี้ปาดบ่บ่ไปบ่มา โอ้
โอ้
ญาติวะ แสดงว่า พระเจ้า อยู่ยงคงกระพันอีดี
จับแซ่บ แค่นี้เนาะ
เกือบเป็นใหม่เนาะ
อืม
ไม่อยู่เมื่ออื่น
เนาะ
ครับพี่น้องครับ
อืม อืม
ไก่ อบ
ครับ
<coughs> ไก่อบแซ่บ กี่ดาว
ไปดาวขึ้นป่ะ ลืมบท อ่ะ
รับ
ทำนี่นะพี่น้องฟังไป กินก่อนมานี่หนาวฝากกินมันจะหอน นะสำหรับคลิปนี้ครับฝากไว้นะครับเนาะ
ว่า
ครับผม
สูตรเด็ดครับ
ไก่โอปี๊บสูบนอน
ไก่อบปิ๊บ สูตรเด็ด
นอน
มันบ่เตือน สูตร
นอนลืม
สูตรนักเตะชื่อดุมยี่
ว่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวนะครับ
อืม
รักษาสุขภาพ
อืม
ออกกำลังกายนะครับ
เป็นที่ฟิตเยอะโลกขึ้นกับฟิตเว้ยเจ้า
ข้าเขียว
ย่อมย่อมอีเดีย
คือแบบไปเล่นมาเมื่อยครับ
อ่ะ ครับนี่นะครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่รัฐจวด
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับ
กินไม่หรอกพี่น้อง
สวัสดีครับ
อู้แข็งไง
จะเป็นต้มบ่ อุ้ย
ใกล้นั่นนี่เขาตุ่มปลา
ต้มปลาเนาะ
ตุ่มปลา
เนาะ ลองฟังเนาะ
โอ้ยเหนียวโพด
อืม